นี่คือคลังรถ NSR สองร้อยห้าสิบ มูลค่ามากกว่าสามล้านห้าแสนบาทนะครับ มีอยู่ ห้า คันนะครับ ของเจ้าพ่ออาบอบนวดนะครับ บอกเลยว่าสุดมาก ๆ ในคลิปนี้ เห็นไหม ลังการปะ ปกติเราจะเห็นคันสองคันใช่ไหม
ใช่
อันนี้ใช่บ้านของเสี่ยไหมฮะ เสี่ยตั้มที่แบบเป็นเจ้าของอาบอบนวดอะไรเงี้ยทำไมต้องสองร้อยห้าสิบอ่ะถามก่อน
สองร้อยสิบเหรอ
สุลต่านเนาะ
ทางเข้าบ้านแบบ
โอ้ย
ทางเข้าบ้านแลดูแบบ
อันนี้คือแบบเขาไม่ได้แบบทำงานเกี่ยวกับข้าราชการประธานาธิบดีอะไรอย่างนี้ใช่ปะเนี่ย
ไม่ใช่นะเพราะน่าจะเป็นแบบ เหมือนเจ้าของอาบอบนวดนะ
โอ้ย
ตายแล้ว พอเขาคุยไว้ว่าจะให้เด็กแบบรัดเกรดเจ็ดพันอะไรเงี้ยแต่ก็บอกเขาไปว่าไม่ได้อะต้องแบบ
เหรอ
สักหมื่นสอง
เขาให้ member ฟรีปะเนี่ยที่เรามาถ่ายวันนั้น
ไม่ ไม่ใช่ไม่ไม่ได้ member ฟรีแบบว่าได้เจ็ดพันแต่เขาบอกว่าถ้าจะหมื่นสองหมื่นสองก็ใส่โซตาเข้าไปเอง
อ๋อก็คือ อ๋อ
ก็เรียกว่าเอามา turn ได้เอาเอาเอาตรงนั้นเอาโปรตรงนั้นมา turn ได้
อ๋ออย่างเช่นแต่ก่อนผมใช้บริการแบบพันห้านี่เขาอาจจะ up ให้เป็นห้าพันอะไรตัวห้าพันเนี่ย
ใช่ถูกต้องครับ
พูดแล้วขนลุก
ก็ต้องขอบคุณสุลต่านนะที่นั่นแหละให้ member เรา เจ็ดพัน
อ่าราคาดีด้วยอะ
ราคาดีนะ ไม่ตอนแรกถ้าราคาเต็มมันมาหมื่นสองเว้ย แต่ถ้าแบบ อย่างเงี้ยมันเขาเรียกว่ามันเป็นสิทธิพิเศษก็เลยคิดว่าต้องมาขอบคุณเขาโดยการพาทุกคนมาเยี่ยมของสะสม
อืม
ของเจ้าพ่อนะฮะเขาบอกเลย เดี๋ยวเราต้องถามจากปากเขาแหละว่าเขาเป็นเจ้าพ่ออาบอบนวดจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันสุลต่านเนี่ย
ใช่
แล้วที่สำคัญคือ ปกติผมไปถ่ายบ้านพี่ๆผมก็ NSR สองร้อยสิบประมาณกี่คันวะ
โอ้
คันหนึ่งสองคัน
ไม่เกินสองคันสามคันแล้ว
เออสองคันแต่นี่แบบโห
ใช่
เยอะ มาเข้ามาดูเลยดีกว่าเพื่อการไม่เสียเวลา หลักๆ เราไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่ายรถเราเราต้องการ member ที่มากขึ้น เลื่อนจากงบ budget เจ็ดพันอาจจะเป็นสักสองหมื่นอะไรเงี้ยสองคนอะไรเงี้ยมันก็ work แหละ อืม เห็นไหม ลังการปะ นี่เรายังไม่ได้บอกเขาเลยนะเขาแค่ ไม่รู้อะผมก็แค่บอกยามแต่ไม่ได้โทรบอกเขากลัวกลัวกลัวเขาด่าอยู่
อืม
เขาไม่น่าด่าหรอกเขาเขาน่าจะรู้จักเราอยู่แล้ว
เหมือนแอบถ่ายจริงๆคุณก็สุด
จับแล้วมีแบบแก๊กๆว่ะ
อะไร
อ๋อนี่ไม่มีนี่คัดทัดเปียก อืม
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
อืม
อันนี้อันนี้ใช่บ้านของเสี่ยไหมฮะ เสี่ยตั้มที่แบบ เป็นเจ้าของอาบอบนวดอะไรเงี้ยแถวรัชดา
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้า
อ้าว
ใช่ก็เมื่อวานเราคุยกันอยู่ว่าก็ที่จัด member เจ็ดพันให้ผมอ่ะคุณจะมาแบบ มาพูด <laughs> พูดอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ใช่อย่าทำให้ผมเสียหายสิครับ
<laughs> ปฏิเสธไม่ได้ อ๋อ ลืมไปเขาก็ต้องมีการเขาก็ต้องมีนั่นแหละการวางตัวที่ดี
ใช
ก็ขอบคุณเขาจริงๆนะ
่
แล้วก็เข้ามาบ้าน เมื่อกี้แอบตกใจนิดนึง โอ้โหแกทักเราอย่างนี้ทำไมต้องห้าคันทำไมต้อง NSR สองร้อยห้าสิบครับ ผมอยากรู้ ไหนๆก็มาแล้วคุยตรงๆไม่ต้องไม่มีสคริปต์แบบง่ายๆเลยมาคุยกันง่ายๆเลย
อันนี้คือ
ทำไมต้องสองร้อยห้าสิบอ่ะถามก่อน
สองร้อยสิบเหรอ
ใช่
ก็
ทำไมต้องรุ่นนี้
ก็ตามสไตล์ยุคเด็กเก้าสิบนะเนาะ
แสดงว่าพี่ต้อโตมากับพวกรถพวกนี้
ใช่ใช่ดูหนังพี่หลิวมาแล้วก็ชอบ สองร้อยห้าสิบ
อืม ก็นั่นแหละสองร้อยห้าสิบเพราะว่าโตในยุคนั้น
ใช่ครับชอบพี่หลิวก็เลยพอเรามีกำลังทรัพย์หน่อยก็อยากมีโอกาสเก็บอยากอยากให้ขี่
อืม
เก็บสะสมไว้อะครับ
แล้วพอได้ลองขี่เป็นไง
พอได้ลองขี่มันก็มันก็อีกอารมณ์หนึ่งปกติผมขี่สี่จังหวะไง
อ๋อ
ผมชอบสี่จังหวะชอบรถสปอร์ตอะไรพวกเนี้ย
พวกตัวพันตัวสี่ร้อยยุคก่อน
ใช่ตัวพันพวกจิกเซอร์ขี่ซูขี่อะไรพวกเนี้ยมามาก่อน
อืม
แต่พอได้ลองขี่สองจังหวะแล้วมันก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งที่แบบมีควันมีอะไรได้กลิ่น
อ่า อ่าฮะ
แต่ก่อนก็เหม็นๆนะตอนนี้เริ่มชอบละเริ่มติดกลิ่นละ
เออติดกลิ่นเลยเห็นไหมบอกแล้ว
ติดกลิ่น วันไหนไม่ได้ดมนี่
อื
อืมหงุดหงิดหงุดหงิด
ม ผมก็เหมือนกันแหละ <laughs> ผมก็เหมือนกันแหละมันต้องมันต้องได้ดมเนาะคนเราอะเนาะเออติด
<laughs> อืม กลิ่นควันกลิ่นควันสิ
ตอนนี้ผมก็ติดเค็มไปเลยเออไม่ใช่ละอันนั้นน่าจะไม่เกี่ยวละ <laughs> คนละเรื่องละ คันไหนที่รู้สึกชอบที่สุดสำหรับห้าคันนี้ช่วยบอกหน่อย
คันไหนเหรอ
ใช่
นี้ เอ็ม ซี ยี่สิบเอ็ดผมชอบผมชอบอารมณ์
อ่า
เอ็ม ซี ยี่สิบแปดนะ
เพราะอะไรครับอันดับแรก
เพราะว่าอย่างอย่างคันเนี้ยการ์ดมันเป็น การ์ด เอช อาร์ ซี เป็นการ์ดการ์ดแต่งการ์ดซิ่งอ่ะ
เอช อาร์ ซี ก็ Honda Racing เนาะประมาณนี้
ใช่ใช่ครับเป็นเป็นการ์ดแต่งแล้วก็อารมณ์พวกไฟพวก
ครับ
อารมณ์ต่างๆมันมันจะรุนแรงกว่าของเดิม
ของเดิมเขาเป็นการ์ดยังไงแบบธรรมดาเงี้ยเหรอ
ๆมันเป็นการ์ดเหมือนกันเลยแต่ว่าเฮ้ยผมผมมีการ์ดนะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ยทำได้เหรอ
นี่นี่ การ์ดเอช
อ๋อเดี๋ยว
อาร์ ซี เป็นแบบนี้แต่ว่าของของเดิมอยู่อยู่ในบ้านเอาไหมเอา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 ไหมดู
ได้ครับมีมีของเดิมไหมพี่
เดี๋ยวเอาเอาไม้ดูแป๊บเดียว
เข้าไปหยิบเลยฮะเสร็จโจรเรียบร้อย เดี๋ยวลองใส่รถคันอื่นไม่ได้อะใส่รถเราไม่น่าได้นะ นี่มีหมกด้วยนะหมกเม็ดด้วยนะ นี่ชักนี่เลยเอออย่างนี้เลย แบบเงี้ยแบบ ยึกยักยึกยักเลยอ่ะ
อันนี้อันนี้ของเดิม
อ๋อเขาจะมีโลโก้เขา เอ็น เอส อาร์ นี่เดี๋ยวเธอเขาจะแบบ เงี้ย ชิงชัก
แต่ว่าการ์ดมันก็แตกต่างกันนะคืออันเนี้ยเนี่ยการรอบต่างๆมันก็จะช้ากว่าตัวเนี้ยรอบมันจะแรงกว่า
ก็คือมันเป็น racing
อ่าใช่มันตัด
แค่การ์ดมีผลด้วยเหรอ
มี
มีมีครับ
อารมณ์เหมือนเปลี่ยนกล่องเลยอะ
มัน
เหรอ
มันตัดระบบ
จริง
ระบบต่างๆระบบเซ็นเซอร์ต่างๆพวกขาตั้ง
อ๋อก็คืออะไรที่ safety ก็คือมันจะกลายเป็นรถสนาม
น้ำมันอะไรต่างๆใช่ใช่กลายเป็นรถสนามเลย
เกี่ยวไหมใช่ไหม จากรถถนน
ใช่ครับ
อารมณ์แบบโอ้ยวันนี้ไปรับสาวแบบชิวๆว่ะ อืมเปลี่ยนจากรถถนนอืมอันนี้เข้าสนามก่อนนะ ไง
ปิดตาด้วย
อ่ะหลับตาด้วย ได้ไหมอ่ะโฟกัสให้ดูโอเคไหม
โอเค
อ่ะอันนี้อันหนึ่งอันนี้รถอันนี้รถบ้านๆรถบ้าน
ถ้าเราไปออกทริปอะต้องใช้การ์ดธรรมดาเพราะว่าตอนตอนที่ขี่ความเร็วเท่ากันอะรอบของเราตัวเนี้ยจะเท่ากับเพื่อน
ๆก็คือ
แต่สมมุติเราขี่การ์ด เอชอาร์ซีอ่ะมันจะแรงกว่า
อ๋อเข้าใจละ แล้วเปลืองน้ำมัน มากกว่า
อ่าใช่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
แล้วถ้า ถ้าเวลาขี่ก็การใช้รอบที่จะสูงกว่ามันก็จะอาจจะเหนื่อยรถเหนื่อยคน
อืมอืมใช่ต้องทดสเตอร์ลง
ง้อ
แต่พอลองทดสเตอร์แล้วมันก็ไม่สนุกนะไม่ไม่สนุกเหมือนเดิมมันไม่ตืดไม่ตืด
ขายให้คนดูเยอะแล้วมั้งช่องผมอะแต่ว่าคันนี้ก็เป็นการ เอช อาร์ ซี ช่องอื่นไม่ใช่คลิปคันอื่นก็จะเป็นการธรรมดา
แต่ว่าระบบอะถ้าเราถ้าเราจะสตาร์ทด้วยกันใช้ด้วยกันมันต้องตัดพวกเซ็นเซอร์ออก
อ๋อนี่เข้าไป
แต่ผมก็ตัดพวกเช็คเช็คอะไรต่างๆออก ก็สตาร์ทได้
นี่ดังดังแกรกดังแกรก ขึ้นมาละ
อืมนี่ขาตั้ง
อ๋อ
มันจะ
side stand นี่ตรงนี้ side stand
มันจะมีแค่ความร้อนอย่างเดียวนะครับ
นั่นแสดงว่าโดยส่วนตัวมันมันดูเท่นะขี่แล้วแบบโอ้ว้าวุ่นเลยสาวแบบติดเต็มเลยงงเลยดูดิ เออนี่นี่แบบว่าแบบว่ามีมีปัญหาใช่ไหมมีปัญหาผมป่ะ มีปัญหาผมไหมเนี่ยเจอนี่เลยนี่
แต่ว่ามันจะขี่ขี่ง่ายกว่านะด้วยด้วยรูปแบบถังมัน smooth มากกว่า
อืม
พวกถังพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ feeling การขี่มัน
เออจริง
มันมันมันใหม่กว่า
อันนี้เขาจะยาว
อ่าถังมันจะถังยี่สิบเอ็ดมันจะใหญ่
ถังจะยาวกว่าอันนี้คือ เอ็ม ซี ยี่สิบเอ็ด swing arm คู่
อืม
อ๋อนี่ไงอันนี้
ถังมันจะดูใหญ่
อันนี้จะดูแบบว่าดูเรียวกว่า
ใช่ตัวตัวเนี้ยมันจะเล็กไปหน่อย
มันกระชับกว่าเหรอพี่
มันมันมันกระชับกว่า smooth กว่าแล้วก็ตัวเราอ่ะมันมันจะเหมาะมากกว่าตัวนี้จะตั้งๆไง
อ๋อ อ๋อจะหมอบ มันจะติดพุง
ใช่อารมณ์นี้มันจะแบบต
ยังไงั้นะ
งๆหน่อย
อ่ะลองดู
เนี่ยตั้งๆแบบนี้
เออจริงหลังหลังหลังมันออกจะแนวแบบอย่างนี้ใช่ไหมแต่อันนี้แบบ
นี่มันจะตั้ง อืมใช่ อันนี้ smooth กว่ามันจะแบบ การขี่ง่ายการลงการเลี้ยวอะไรเงี้ย
อ๋อ นี่ไงนี่ไง
ใช่ตัวเนี้ยตัวนี้ใหญ่แล้วก็ตัวปีกตัวเนี้ยมันจะเล็กตัวนี้จะใหญ่กว่า
เออ เข้าใจแล้วอันนี้ก็คือรับเข่าเวลาเราใส่
ใช่ใช่ใช่
racing suit อะไรประมาณนี้
ใช่ครับ
เออเนาะก็คนละอารมณ์นะขับไปไหนคนเขาชอบสะกิดหรือว่าทักอะไรพวกนี้ไหมแบบเจอตามถนนตามไฟแดง
มันก็เรื่องปกติอะเขาก็ยกมือให้
อ๋อนิ้ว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 โป้ง
ยกมือให้นิ้วนิ้วโป้งนะโอเค แล้วเขาบางคนก็ชอบบางคนก็เข้ามาชมเข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องปกติ
อ่าฮะ อืมเวลาไปงานด้วย
อ่าใช่ก็มีคนถ่ายรูป
เวลาไปงานมีตรง meeting ก็คืออันนี้ก็จะแต่งสไตล์เดิมๆนะเท่าที่ดูเป็นจานเดิมจานเดิม
ครับ
ปั๊มเดิมอันนี้ก็เป็นจานคีย์การ์ดที่ว่าเปลี่ยนไปจานคีย์การ์ดก็คือตัวนี้
อืม จานยี่แปด
บางคนงงว่าจานคีย์การ์ดคืออะไรที่ว่าใส่ในพวก เค อาร์ พวกรถหนักทั้งหลายที่เขาแต่งจานมันสวย จานคีย์การ์ดก็คือมาจาก ชื่อของนี่แหละคีย์การ์ดตัวนี้นั่นแหละประมาณนี้
เอามาคืนผมด้วยนะ
นะ
เดี๋ยวติดกระเป๋าไปนะ
ไม่ได้หรอมันได้อารมณ์นะ
แพงนะ
เค อาร์ ซี นี่น่าจะแพงนะเนาะ
<laughs> ใช่ใช่กล่องมันแพงแล้วก็มันก็ต้อง match กันด้วย
แลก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 กันไหมแลกกับการ์ดผมไหม
มีมีตังถึงสองแสนหรือเปล่า
อ้าว
<laughs> เดี๋ยวไปซื้อกล่องใหม่ได้
เวแล้ว อ๋อเหรอ
ไม่เป็นไร
คุ้มใช่ไหมถ้าสมมติว่ามีมีประมาณสองอ่ะคุ้มใช่ไหม
ไม่คุ้มไม่คุ้มเพราะว่า
อ๋อยังไม่คุ้มเหรอ
ใช่ถ้าสมมติกล่องกล่องเนี้ยแสนสองแสนต้องมี
เออ เฮ้ย
กล่องเนี้ยน่าน่าหลายแสนอยู่
จริงเหรอ แล้วคันนี้ติดไหม
คันนี้ก็น่าจะติดอยู่นะเดี๋ยวขาตั้งขึ้น
ทำไมแกดูแกดูไม่มั่นใจเลยอ่ะ
<laughs> ไม่ค่อยได้ขี่ครับ
นี่ต้องเปิดของน้ำมันต้องมี
เปิดน้ำมันก่อนขาตั้งขึ้นก่อนคันนี้มันใช้เซ็นเซอร์
อ๋อใช้เซ็นเซอร์ขาตั้งอ่ะลองประคองดู
ไม่ใช่
ใช่ เฮ้ย
เฮ้ยได้อยู่นะ
ทีเดียวติดเลยอ่ะ ชอบอ่ะ
ขาตั้งลงดับ
อ๋อถ้าขาตั้งลงนี่คือดับเลย
ใช่
อ้าว
เออ
เหมือนรถรุ่นใหม่เลยนะ
ไม่แต่มันเป็นแล้วแต่การ์ดถ้าการ์ดตัวนี้ไม่ไม่ดับ ถ้าการ์ดตัวนี้มันมันมันจะเอาเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ไอตัว
อ๋อ ถ้าเป็น H
สองสองทีออก
อ๋อเข้าใจละ
ตัวนี้มันตัดออกหมดเลยที่เป็นเซ็นเซอร์
ก็คือโดยส่วนตัวเออโดยส่วนใหญ่ก็คือถ้าเป็น เอช อาร์ ซี ถ้าเขาแข่งจริงๆเขาไม่ได้ใช้ขาตั้งอยู่แล้วเขาใช้เป็น stand ยกเอารถแข่งอ่ะ
ใช่ ใช่ ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ปั๊ม
ใช่ใช่
auto lube ไม่ได้ใช้เซ็นเซอร์ต่างๆตัดออกหมดเลย
อือหือน่าจะของของแพงอยู่แหละ
แต่ก่อนไม่ชอบนะสองจังหวะตอนนี้เริ่มผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรอะเริ่มติดตรงสายเสพติดกลิ่นนี้แล้ว
เวลาสตาร์ทนะเนาะ ยอมรับเลยว่านั่นแหละเสน่ห์นะ อาจจะงงว่าทำไมเบสิกไม่เจาะแต่ละคันเลยมันเจาะมาเยอะแล้ว เอ ที อาร์ ก็ตามสเปคก็สองสูบ V นะสองสูบ V แบบนี้ แล้วก็หัวก็แหละเขาเรียกสูบ L ก็คือ V อะแหละแล้วก็สองร้อยห้าสิบ ซี ซี สูบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอะไรว่ากันไปคาบูก็เป็นคาบูคู่เนาะใช่ไหมคาบูคู่ยัดเข้าไปเลย
อืม
lead ก็นั่นแหละแล้วแต่คนจะแต่งบางคนก็ใส่ lead เอช อาร์ ซี อะไรเงี้ยมัน modify ได้หมด
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ อะไรในเรื่องของสเปคก็นั่นแหละสี่สิบห้าม้าห้าสิบม้าแล้วแต่รุ่น แต่อันนี้ถ้าเดิมๆที่ในโบชัวก็สี่สิบเพราะว่าเขาตอนมา
ครับ
ต้องมีการปลดนั่นปลดนี่เพราะว่าค่าไอเสียพลพิษไอเสียเพราะว่าเป็นยุคที่ไปปลายสองจังหวะแล้วเนาะ
ใช่ใช่
ใช่มันปลายสองจังหวะแล้วส่วนข้อได้เปรียบของสองจังหวะที่ได้เปรียบพวกตระกูลสี่ร้อยแล้วเนี้ยก็เป็นเรื่องของน้ำหนักน้ำหนักเบามาก
อืมหนักเบา
พี่ว่าเบาไหม
เบาเบา
ถ้าเทียบกับสี่ร้อยเบานะเบามากเลยนะ
เบาเบามันไม่มีอะไรเลยมีแค่ระบบไฟระบบน้ำมันแค่นั้นเอง
ร้อย ไม่รวมไม่รวมของเหลวในร้อยยี่สิบกว่าโลเองถือว่าเบามากมันก็เลยมีความจี๊ดจ๊าดสูงก็อย่างผมทำเวลาได้กดที่คลองห้าก็มาสิบสามศูนย์
ครับ
ก็พอๆโนวา
อืม
พอๆโนวานะ
วันนี้มันมี
โนวาโนวาฮิฮิเอง
มันมีเสน่ห์อย่างก็คือแบบเราขี่ยังไงไม่ให้มันพัง
ฮะ
ขี่แบบไปออกทริปอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่การแบบ
อ๋อ
การผสมน้ำมันการ เช็คปั๊มเช็คอะไรพวกนี้ด้วยอะครับ
เปิดพอจะเปิดได้ไหมถ้ามุติว่าถ้าพังขึ้นมาทีหนึ่งเครื่องนี่ยังไงเจ็บไหม
โอ้ผมนี่ผมทำรถเอง
อ่า
แล้วก็พังทีผมโดนโดนเสื้อ
กรณีที่เราทำเอง อืม
เสื้อสูบลูกสูบนี่หมด ไปหลายหมื่นเหมือนกันต่อรอบสี่ห้าหมื่นต้องมีนะ
ต่อรอบเลย ครึ่งแสน
ใช่
แต่ถ้าไปทำที่อื่นก็ หลักแสนผมพูดตรง
อันนี้ทำรถเองนะทำรถเองก็ค่าอะไร
ใช่ นี่ขนาดทำเอง
ค่าอะไรอ่ะมันก็แพงอยู่แล้วเพราะว่ามันต้องประมูลแล้วส่งเข้ามามันไม่มีขายในไทยไงในไทยก็คนก็เหมือนเราซื้อมาเก็บแล้วแบ่งกันมันก็ยังแพงอยู่ดี
อ๋อ เนาะ ใช่ ใช่แพง
ค่าส่ง
ไม่มีนะแบบไปเดินเซียงกงเซียงกงแล้วแบบเจอไม่มีนะครับรถแบบเนี้ย
อืม
พี่ต้องประมูลใช่ไหมเครื่องยนต์
ใช่ครับประมูลประมูลใน
ที่ไหนฮะ
ที่ญี่ปุ่นนะครับเว็บ Yahoo เว็บ eBay อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เราแล้วก็ส่งเข้ามาของบางชิ้นอ่ะเก้าร้อยบาทแต่ว่าค่าส่งเป็นพันอะไรอย่างเงี้ย
พวก Yahoo อะไรพวกนี้ อ๋อ เราก็ต้องมาลุ้นดิใช่ไหมว่าข้างในจะดีหรือเปล่าตอนที่เราจะมาใส่รถ
ใช่ ใช่ต้องมานั่งวัดดวงอีกว่า ดีไม่ดี
ก็ว่า
สมมติเสื้อสูบก็ต้องไปเช็คข้างในอีกโดนมายังอะไรอย่างเงี้ย
ว่า ว่าตามตรงก็ถ้าไม่พร้อมก็ไม่ต้องเล่นแล้วกันเนาะ <laughs> อันนี้พูดจริงนะแบบว่ามันมันไม่เหมือนพวก เค อาร์ เค อาร์ เราซื้อได้เลยมาประกอบใช่ไหม
อืมอืม
ถ้าง่ายอย่างนั้นคงจะง่ายแหละคงจะพังบ่อยแหละ
ใช่ใช่ใช่
เสื้อเสื้อตัวทำทีก็ประมาณหลักหมื่นไม่เท่าไหร่แต่ว่าอันนี้คือหลายหมื่นบางทีก็แล้วแต่ของด้วยเนาะพี่เนาะ
อืม ของมันหายากก็เลยแบบ
อืม
ขี่ทนุถนอมหน่อย
แต่โม้ได้นะว่ารวมกันทั้งหมดไอ้ห้าคันเนี้ยผมว่าเลขสามต้องมีเพราะโดยเฉพาะคันนี้คันนี้ขึ้นมาสูงสุดละ ก็แต่งไปเยอะเหลือเกินนะพี่เนาะ
คันนี้รถไม่เดิม รถ
ไม่เดิมเลยเรามาดูดิไม่เดิมไม่มีความเดิมเลยทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดปั๊มนั่นปั๊มนี่เฉพาะของแต่งนี่เท่าไหร่พี่
ใช่ไม่เดิม ผมแต่งเหรอ
ใช่คุยได้เลยคุยได้เลยไม่มีใครว่าหรอก
ผมไม่ได้จดอ่ะ
ไม่ได้จดด้วย
ใช่ผมไม่ได้จด
แล้วอะไรแพงที่สุดในตัวรถถ้าเป็นของแต่ง
แพงสุดเหรอ
ใช่
น่ามีท่อมั้งผมว่าท่อ
ท่อแพงสุดเหรอครับ
ใช่ท่อท่อว่าสั่งนอกไง
อืม
เป็นเป็นใบเดียวในโลกเพราะว่าเขาต้องขึ้นจิ๊กใหม่
ท่อใบเดียวในโลกอ่ะเนี่ย แล้วเท่าไหร่อ่ะ
ท่อตัวนี้เหรอน่าจะมีประมาณ
อืมเขาคิดหนัก
สี่ห้าพัน
ห้าพันอะไร
สี่ห้าพันเหรียญได้
สี่ห้าพันเหรียญปุ๊บขึ้นหน้าจอเท่าไหร่วะเนี่ย หืมตี
แล้วค่าค่าขนส่งอีกหมื่นกว่าบาทสองหมื่นค่าขนส่ง
อืม
อืม
ก็นั่นแหละประมาณ หลักแสนอยู่แล้วล่ะแสนกว่าใบเดียวในโลกด้วยใช่ไหมพี่
ใช่เพราะว่าเพราะว่ายี่ห้อเนี้ยเขาจะสลักไว้สลักชื่อไว้แล้วก็ใบที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อืมแต่ตอนนี้มีเขามีจิ๊กแล้วน่าจะ น่าจะเริ่มมีคนสั่งแล้วมั้งผมไม่แน่ใจนะ
เหมือนเป็นตัวอย่าง
ใช่แต่ตอนนั้นเขาต้องไปซื้อของแบบจากที่อื่นมาแล้วเขาขึ้นจิ๊กใหม่แล้วก็ทำส่งมาให้ผม
ตัวอย่างให้กับเขา อืม เนี่ยเราเข้ามาดูใกล้ๆมาดูท่อขอ present หน่อยตีไปไปละแสนห้าแล้วกันท่อ
เป็นท่อ
อืม
full ไทเทเนียมทั้งใบนะครับ
ถือว่าก็พอๆกับพวกท่อไทเทพวก วี โฟร์ เอส พันนะเนาะใช่ไหมอันนั้นแสนกว่าบาทอืมไม่เท่าไหร่หรอกก็ธรรมดา ธรรมดาบ้านๆเนี่ยแหละ อ่าสตาร์ทได้ไหมพี่ขอฟังเสียงท่อไปละไปละแสนห้าหน่อย
เราได้ต้องเปิด เปิดน้ำมันนะ
ต้องมีโช้คด้วยไหมอ๋อเปิดน้ำมัน อ่าสตาร์ทไม่ติดละ
น้ำมันไม่ลง
อืมดึงโช้คละ ไพเราะ ปล่อยเดินเบาอ่ะ เสียงเพราะมากเลยนะ อันนี้ก็ต้องคันแห้งด้วยดิใช่ไหม
ใช่ใช่
ฮะ ชอบอ่ะ ก็ใส่ไปไหนก็ไม่มีใครเหมือนเราอะเนาะพี่เนาะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ใส่แล้วนั่นแหละใส่แล้วทรงพลังนะ
ใช่ คือแต่งเดิมผมก็แต่งได้นะแต่งเดิมก็
อ่า
ทั่วๆไปแต่ผมชอบซิ่งไงชอบซิ่ง
เดิมก็มี อืมยอมรับยอมรับยอมรับก็นั่นแหละฮะเท่าที่ให้ดูประมาณนี้แล้วจะมีมีมีอย่างอื่นอีกไหมที่แบบแอบซุกไว้อะไรเงี้ยประมาณนั้นแบบเราซุกไว้เพิ่มมีไหม
อืม จริงๆผมมีรถคันหนึ่งเป็นเป็นเครื่องตัวบัญชีนะแต่ว่ายังทำไม่เสร็จเดี๋ยวทำเสร็จแล้วค่อยมาถ่าย
ในคือได้สองร้อยห้าสิบ body เขา
ใช่ในโครงใน
แต่วางเครื่องเท่าไหร่
ในเฟรมตัวสองห้าศูนย์
อ่าแต่วางเครื่อง
วางเครื่องเป็นสี่สองหนึ่งเครื่องบัญชีเครื่องเครื่อง torque
สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดซีซีสองสูบสี่ร้อยแรงไหมนะ
ใช่ใช่ครับ แรงแรงเป็นเครื่อง torque เป็นรถรถบัญชีรถ เอ ที วี อย่างเงี้ยแต่เอาไปวางในในในคัน คันแบบนี้
อืม
เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยมาถ่าย
น่าจะแรงน่าดูเลยอ่ะไม่ธรรมดา
แต่ที่ขี่ขี่เร็วๆนี้ไม่ได้อะแบบขี่ torque ขี่ออกเท่ๆได้อยู่
อ๋อ
ทำแบบไม่เหมือนใครอะคันเดียว
ครับก็โอเคนะพี่ก็ขอบคุณมากนะที่นั่นแหละสมนาคุณหลายๆอย่างที่ดูแลกันมาแล้วก็พามาเปิดบ้านให้ทุกคนได้ดูกันนะ
ครับ
โดยไล่เรียงแล้วเท่าที่ดูเมื่อกี้ถ่ายแล้วดูชัดไหมชัดเจนนะเออชัดเจนเลยว่าแต่ละคันนี่ถือว่าเขามี character ไม่เหมือนกันก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยจริงๆเผื่อจะมีบ้านที่เขาแบบแอบซุกรถอย่างนี้ไว้จะได้ไปถ่ายทุกคนได้ดูกันแล้วก็ก่อนจากก็นั่นแหละนี่ฝากด้วยเสื้ออะไรนะ ผมไม่กลัวใช่ไหมเสื้อ Two T Motorbike นะแขนยาวห้าร้อยเก้าสิบถ้าแขนสั้นห้าร้อยห้าสิบสั่งได้นี่สีดำ ใส่แล้วเป็นไงพี่ใส่แล้วดูเท่ไหม
แต่แล้วหล่อ
เออเท่
น่าขี่นะ
เออดูดิเท่เท่เท่เฮ้ยผมลืมผมลืมของโอ้โหลืมได้ไงเนี่ย มีด้วยนี่อันนี้มาให้ รถที่มีกี่คันอ่ะ
มีห้าคัน
ผมมีห้าคันใช่ไหม
ใช่
อันนี้ สติกเกอร์แผ่นละเก้าเก้าเห็นชัดไหมส่งฟรีสั่งได้ในเพจ พี่มีห้าคันใช่ไหมพี่เอาไป
ใช่ครับ
เอาไปแผ่นเดียว
โอ้โห <laughs> ขอบคุณ
โคตรเร้าใจเลยว่ะ